หมื่นแล้วค่ะ
เดี๋ยวก็
มันจะพอดีมันจะไม่
ขอเทคนิคหน่อยว่าทำยังไงคนถึง
70,000แล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนขอเทคนิคหน่อยว่าทำไงคนถึงกด เราต้องมีดราม่าทุกวันอย่างนี้
ไม่มีอย่าไปเที่ยวพูดอย่างนั้นเด้อ
เขาว่าอะไรเหรอ
เพราะว่าเราเยอะเหรอ
เขาบ่นจมเลยเหรอ
ใช่ปะเราต้อง
จมดีดีมาก
คนถึงมากดใช่ไหม
เมื่อนี่ต้องจมเยอะเบอร์เนี่ยเขาขายของแล้วกัน
เราต้องโพสต์บ่อยๆเหรอ
ต้องโพสต์บ่อยๆ
เราต้องโพสต์บ่อยๆมีดราม่าบ่อยๆคนถึงกดซื้อตะกร้าเหรอ
นี่เพิ่งบอกว่าบิ๊กดูดีๆนะ
แล้วหนูต้องโพสต์เรื่องอะไรอ่ะต้องมีดราม่า
นี่จะจอบลบโพสต์เท้าพี่น้อง
หนูไม่ต้องโพสอะไรหรอกลูกนั่งอยู่ซื่อๆเหมือนที่เคยสอนอ่ะ
นี่จะจอบลบโพสต์เรา
ลบโพสต์แสดงว่าเขาใช้
บอกว่า แกนั่งอยู่สวยๆนั่งอยู่เฉยๆ
เขารู้รหัสเฟซกันนะทุกคนนี่
ตอนนี้ทุกคนอะกดแบบไม่สนใจเลยนะว่าลิปมันเป็นยังไงก็คือ
เขารู้รหัสเฟซกัน เพราะว่า
ใช้ดีใช้ดีเรื่อง
น้องเบสจะลบโพสต์
ไม่ทุกคนลอง
ตอนนี้ไม่มีใครคอมเมนต์ถามเรื่องลิปเลยตอนนี้มีแต่คนถามเรื่องเรา
บิ๊กอะ
ถามเรื่องเราเรื่องอะไรอ่ะ
พลังบีบีพลังรักบีบีต้องโพสต์ค่ะนะ
ทุกคนตอนนี้ยอดไปเยอะ
คนบอก
ทำไมถึงชื่อบีบีอ่ะทำไมชื่อบีบีอ่ะ
นะคะ
ฉันอะ search ในอันนั้น Chat GPT ว่าฉันชื่อเบสแล้วฉันอยากได้ชื่อแบรนด์ที่เป็นตัว B คล้ายๆเบสแต่ไม่มีคำว่าเบสแล้ว Chat GPT ก็ให้คำว่า baby มา
อ่ะ
แล้วมันก็มีคำนี้มาว่าแบบออกเสียงเหมือน baby สามารถใช้ได้เหมือนกันแล้วไม่มีความหมายฉันก็รู้สึกว่าเออน่ารักดีจังฉันก็เลยตั้งแค่นั้นเลย
100,000แล้วครับ
100,000แล้วแพ้ แม่คะ
ทำซะหนูไม่อยากไลฟ์เลยทำไม
เห็นไหมล่ะเรานั่งอยู่ที่บ้านมันจะเหนื่อย
มีเซอร์ไพรส์กันเหรอ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์หนูเหรอ
แน่นอนแต่ไม่บอก
เซอร์ไพรส์เกิดอะไรขึ้นหรอแม่
มันบอกมันจะเรียกเซอร์ไพรส์ให้เรา
ทำไมคนมาเยอะจัง
คือเขามาแต่จริงเขามาแต่ทุ่มนึงแล้วแหละเธอเขามารอเธอตั้งนานละ
เขามาก่อนเธออีกตั้งแต่ทุ่มนึงแล้ว
จริงเหรอคะเขามาทำอะไรกัน
เขามาไลฟ์ จนขายจนดีแล้ว
ตอนนี้แสงมันแยงตาหนูหนูอาจจะ
เขามาไลฟ์ขายไปแล้ว